วิธีการประเมินแฟ้มสะสมผลงาน หนึ่ง การประเมินตนเอง หนึ่งจุดหนึ่ง จุดประสงค์เพื่อประเมินความสำเร็จและเพื่อความภาคภูมิใจ โดยให้ผู้เรียนเลือกผลงานเด่นของตนเอง ที่เห็นว่าดีที่สุดในแต่ละลักษณะงานเพื่อประเมินผลขั้นสุดท้าย หนึ่งจุดสอง ครูแนะนำวิธีการประเมินตนเอง โดยใช้คำถามในแต่ละประเด็น เช่น มีความคิดเห็นอย่างไรต่อแฟ้มสะสมผลงาน สอง การประเมินของครู สองจุดหนึ่ง ครูประเมินชิ้นงานตามเกณฑ์คุณภาพที่กำหนด สองจุดสอง ประเมินเป็นภาพรวม Holistic Scoring ของงานประเภทนั้นๆ แม้ว่าจะใช้เป็นการเก็บคะแนนแบบ Analytic Scoring ก็ต้องให้ความหมายของคุณภาพงานในภาพรวมได้ สาม การตรวจสอบแฟ้มสะสมผลงาน สามจุดหนึ่ง นักเรียนคิดเองทำเองหรือไม่ สามจุดสอง กระบวนการมีคุณภาพเพิ่มขึ้นหรือไม่ สามจุดสาม การปฏิบัติได้จริงหรือไม่ สามจุดสี่ การจัดการมีประสิทธิภาพหรือไม่ สามจุดห้า เป็นผลต่อการพัฒนาผู้เรียนมากน้อยเพียงใด การประเมินผลงานของนักเรียน หนึ่ง การตรวจสอบผลงาน คือการตรวจสอบความถูกต้องของผลงาน โดยเปรียบเทียบกับเกณฑ์ที่กำหนดไว้ว่า เป็นไปตามกำหนดเกณฑ์ที่กำหนดไว้หรือไม่ สอง การประเมินผลงาน คือการตัดสินคุณค่าของผลงาน ภายหลังจากที่ทำการตรวจสอบแล้ว ตามคุณภาพของผลงานนั้น โดยเน้นการประเมินตนเองมากที่สุด สาม การวิจารณ์ผลงาน คือการเสนอและข้อคิดเห็นต่างๆเกี่ยวกับผลงานนั้น หลังจากทำการตรวจสอบตามหลักเกณฑ์แล้ว เช่น บอกจุดเด่นหรือจุดด้อยของผลงาน และข้อควรปรับปรุงแก้ไข โดยเน้นการวิจารณ์ตนเองหรือการสะท้อนตนเอง กระบวนการสร้างเกณฑ์การให้คะแนนแฟ้มสะสม หนึ่ง ศึกษาวิธีการนิยามคุณภาพการทำงาน สอง เก็บรวบรวมเกณฑ์การให้คะแนนที่ใช้ประเมินทักษะ การเขียน การพูด งานศิลปะ หรืองานอื่นๆ เพื่อนำมาเป็นแม่แบบที่จะนำมาดัดแปลงใช้ตามจุดมุ่งหมายของตนเอง สาม เก็บรวบรวมตัวอย่างงานของนักเรียนทำกับตัวอย่างของผู้เชี่ยวชาญทำ ซึ่งจะมีลักษณะที่แตกต่างกัน จากคุณภาพต่ำจนถึงคุณภาพสูง สี่ นำคุณลักษณะสำคัญของแม่แบบเหล่านั้น มาอภิปรายว่า สามารถนำมาจำแนกคุณภาพงานได้หรือไม่ ห้า เลือกคุณลักษณะที่ได้ไว้แล้ว เขียนคำบรรยายตามลักษณะสำคัญเหล่านั้น หก เลือกตัวอย่างของนักเรียนมาอีกชุดหนึ่ง แล้วทดลองใช้เกณฑ์การให้คะแนนกับงานดังกล่าว เจ็ด แก้ไขปรับปรุง แปด ทดลองอีกจนกระทั่งมั่นใจว่า คะแนนที่ได้จากการตรวจสอบตามเกณฑ์ที่สามารถใช้แทนคุณภาพของงานเหล่านั้นได้ ปัญหาที่พบได้ในการประเมินด้วยแฟ้มสะสมผลงาน หนึ่ง การกำหนดเกณฑ์ การกำหนดเกณฑ์ในการประเมินเป็นงานที่ยาก เนื่องจากเป็นกระบวนการที่แต่ละคนต้องตัดสินใจด้วยตนเอง สอง การประเมินของครู มักประสบปัญหาในเรื่องการประเมินผลงานของผู้เรียน เนื่องจากการกำหนดเกณฑ์ที่ไม่ชัดเจน หรือไม่ได้กำหนด ทำให้ครูไม่รู้จักศักยภาพที่แท้จริงของผู้เรียน จึงไม่สามารถวินิจฉัยปัญหาและหาทางแก้ปัญหาผู้เรียนได้อย่างถูกต้อง สาม การประเมินตนเองของผู้เรียน ในระบบการเรียนแบบดั้งเดิม ทำให้ผู้เรียนไม่คุ้นเคยกับการเป็นผู้ตัดสินผลงานที่ตนเองทำ แต่การประเมินด้วยแฟ้มสะสมผลงานของผู้เรียน จะมีอิสระในการตรวจสอบผลงานของตนเอง